ขอย้ำทุกคนก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปเกริ่นนะครับผมอยากดูคลิปเวอร์ชั่นเต็มลงไปแล้วนะคลิกลิงก์ตามบนหน้าจอนี้ได้เลยเพราะเราย้ายการรายงานข่าวประจำวันเนี่ยไปอีกช่องหนึ่งแล้วปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเทคโนโลยีใหม่อย่างโดรนพิฆาตหรือแม้กระทั่งโดรนติดหัวรบระเบิดได้สร้างความปั่นป่วนไปทั่วทุกสมรภูมิการรบจริงๆนะครับผมกองทัพที่ขึ้นชื่อว่าเก่งกาจที่สุดในโลกอย่างสหรัฐเคยสูญเสียทหารของพวกเขาไปแล้วมากทีเดียวถึง3คนในพื้นที่ของประเทศจอร์แดนหลังจากกลุ่มแกนกลางต่อต้านที่นำโดยอิหร่านพุ่งเป้าโดรนเข้าโจมตีทาวเวอร์ 22 ฐานสนับสนุนของสหรัฐในประเทศจอร์แดน อิสราเอลประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีระบบเทคโนโลยีการป้องกันที่เหลือร้ายที่สุดในโลกถูกกลุ่มกบฏฮูตีส่งโดรนข้ามน้ำข้ามทะเลมากกว่า 2,000 กิโลเมตรเข้าไปโจมตียังใจกลางกรุงเทลอาวีฟมาแล้วและสงครามรัสเซียยูเครนสนามบินของรัสเซียในแนวหน้าหรือในแดนไกลสุดลูกหูลูกตาในทะเลแบเรนต์ถูกโดรนพุ่งเข้าโจมตีหรือชนตึกสูงในกรุงมอสโกพื้นที่ที่ควรจะเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดในโลกมาแล้วและยังเคยทำเจ็บแสบกับรัสเซียด้วยการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของโลกที่ทำให้รัสเซียต้องสูญเสียเรือดำน้ำจากการทำสงครามเป็นครั้งแรกนะครับผมอย่าง Rostov on Don ซึ่งในวันนี้เองสหรัฐผู้พัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการทหารรายใหญ่ที่สุดในโลกก็มีกลเม็ดผลิตอาวุธที่มีคุณภาพสูงและบอกได้เลยว่าราคาถูกออกมาให้ชาวโลกได้ชื่นชมกันอีกแล้วนะครับผมราคาถูกของเขาในที่นี้เนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่กันแน่ยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่นะเพราะปกติเนี่ยเรื่องของอาวุธจากสหรัฐจะมองว่าเป็นเรื่องที่แพงสำหรับบ้านเราเป็นเรื่องธรรมดาเลยที่มันจะถูกผลิตออกมาสำหรับใช้ในการสยบโดรนและที่สำคัญกว่านั้นมันสามารถนำมาติดตั้งไว้กับเครื่องบินรบที่เป็นชั้นมาตรฐานมากที่สุดของโลกได้นะครับผมอย่าง